ใครเจริญอนิจจังอนิจจสัญญามากๆเนี่ยทุกขสัญญาจะมั่นคง เมื่อเธอเห็นอนิจจังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่สุดเธอจะเห็นความดับมันเอง ความดับจะมั่นคงมองปุ๊บโอ้ดับแน่มองปุ๊บโอ้ดับแน่ มองเห็นอะไรดับหมดเลยดับดับดับเพราะรู้ความเสื่อมมันต้นไม้ต้นไร่ภูเขาดวงดาว หมดรูปธาตุแตกแตกสลายแตกทำลายแน่นอนรวมไปถึงนามธรรม พอหลักเกณฑ์อันนี้มาใช้กับนามธรรมถ้านามธรรมเห็นนามธรรมเปลี่ยนปุ๊บเฮ้ยนามธรรมต้องดับ มันจะมาเลยปัญญามันจะมาเลยมันมองปุ๊บแทงตลอดเลย ดังดังนั้นเวลาเวลาเราเห็นจิตเปลี่ยนเนี่ย เราจึงประเมินได้เลยอ๋อถ้าจิตเปลี่ยนจิตต้องดับ จิตเป็นพอจิตต้องดับจิตเป็นอนัตตามันจะเข้าใจลูดไปเลยพวก เนี่ยการเจริญอนิจจสัญญามากๆจึงได้ถึงอรหัตผลเลยไง เพราะมันจะลูดไปถึงอนัตตาไปเลย นะอืม